องุ่นดอง เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอร่อยฮะ อีกสักเม็ดแล้วกัน เพราะว่ากับแกล้มฉันดี จริงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่ใช่สายนั้นนะ ผมสายพี่เสือนะ ครับ ด็อกเตอร์ V2 นะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่าใช้กับคันนี้ไม่ได้ อ่านไม่ได้ กี่พันก็ไม่รู้เนี่ย แต่ก็ต้องซื้อนะครับเพราะรถรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ เราซ่อมเหมือนรถเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมีเครื่องมือมีตัวช่วยนะครับ เสียบเข้าไปครับผู้ตรวจสอบ เสียบไปแล้ว เปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ อันนี้ก็ connect อยู่เชื่อมต่ออยู่ เริ่มต้นการทำงานกรุณารอ กล่องเขาบอกว่างั้นนะครับ วินิจฉัยอาการเครื่องยนต์ ฟังก์ชันทดสอบการทำงาน อุปกรณ์ ผมยังไม่เคยใช้ไอ้ ฟังก์ชันตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์นะ มีข้อมูลระบบด้วย ข้อมูลระบบ น่าจะเป็นข้อมูลของ อันนี้แหละนะฮะ โควิดฟังก์ชัน ไม่รู้เหมือนกันโควิดฟังก์ชันเขาหมายถึงอะไร <laughs> อาจจะหมายถึงยุคโควิดช่วงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเข้าไปดูการวินิจฉัยอาการของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เลือกเมนูที่1กดโอเคนะครับแล้วก็เลือก รุ่น Honda โอเคครับ กดลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึง CB 150นะครับกดโอเคครับ กำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ดูรหัสความผิดปกตินะครับ กดลงมา1ครั้งกดโอเคนะครับ เห็นนะฮะ เขาก็จะบอกว่ามองเห็นไหมเนี่ย มันย้อนแสงนะ เห็นไหมครับ อะไรอ่ะ12-1นะครับ หัวฉีดนะครับขัดข้องแล้วก็อะไรอ่ะ19-1นะครับ คอยจุดระเบิดขัดข้องนะครับซึ่งผมยังไม่ได้รีเซ็ตใน จุดนี้นะครับยังไม่ได้ลบโค้ดที่มัน error ขึ้นไว้นะครับ ก็ กดออกไปนะครับ ผมก็จะยังไม่ลบอยู่ดีนะครับผมจะไปดู การแสดงผลพารามิเตอร์นะครับกดเข้าไป เขาก็จะบอกมาความเร็วรอบเครื่องยนต์ 33,336 RPM หมายถึงอะไรอ่ะ อาจจะ รอบสูงสุดของเครื่องยนต์หรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่อ่ะ 30,000 เองอ่ะ 30,000 เอง 30,000 เองไม่ใช่สิพูดผิดดิ มันแค่หมื่นกว่าๆทำมั้งมันก็ตัดแล้วนะ เฮ้ยไม่ถึงสิน่าจะแค่ 9,500 สิ เป็นหมื่นมันก็พังเลย ผมไม่เข้าใจเลยนะครับต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะ อุณหภูมิเครื่องยนต์ -40 DEGC ย่อมาจากอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับต้องไปศึกษาใหม่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อุณหภูมิอากาศเข้าก็-40เหมือนกัน แรงดูดอากาศเข้า0กิโลพาว kPa ตำแหน่งเรือนลิ้นเร่ง0 DEG ย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้นะครับ เวลาในการฉีดน้ำมัน 1.50 528 ms นี่น่าจะย่อมาจาก millisec นะครับ มิลลิวินาที องศาจุดระเบิดนะครับ -40.0 แรงดันแบตเตอรี่0โวลต์ทำไม0โวลต์อ่ะ เดี๋ยวขอไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับสงสัยไว้ก่อนแล้วกัน สถานะการทำงานของเกียร์เปิดวาล์วเติมอากาศปิดสถานะของพัดลมปิด สถานะ blank analog sensor blank analog blank analog คืออะไร Blank analog sensor ปิด CS ขณะใช้งาน
4:30พี่พศ ขอ10 นาที 10 นาทีพอเลย
ผมยังไม่เข้าใจนะครับ การ ทำงานของ <coughs> API รุ่นนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมใช้ งงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆภายในนี้ เดี๋ยวบิดคันเร่งดูก่อนแล้วกันอ่านค่า TP ก่อน TP ก็คือตำแหน่งองศาเรือนลิ้นเร่งนะครับบิดคันเร่งขึ้นครับ บิดไปบิดไปก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิม <laughs> เอาสตาร์ทแล้วกันเอา ตัวเลขแปรผันแล้วนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ที่ 23 จุดอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมมันถึงรายงานผลแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็ประมาณสัก12 โวลต์นะครับแต่24 23 22 1 2 3 4 5อ้าวทำไมถึงนับขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้ามีท่านใดรับชมนะฮะ มองเห็นไหมฮะ นะครับ แรงเคลื่อนแบตเตอรี่นะครับทำไมถึงเคลื่อนแบบนั้นนะครับแถวสุดท้ายสุดนะครับ ทำไมถึงบวกขึ้น อันนี้ อาจจะเกิดจากปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ อาจจะต้องอัปเดต ซอฟต์แวร์ใหม่นะฮะ จะลองเร่งเครื่องดูหน่อยหนึ่งนะครับ ตำแหน่งองศาเรือนลิงเร่งก็ไม่เปิดให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะฮะ เราบิดคันเร่งเนี่ยตำแหน่งองศาปีกผีเสื้อก็จะเปิดขึ้นนะครับ ดูนะดูค่าพารามิเตอร์ อ๋อก็มองยากอยู่เหมือนกันเนี่ย มันย้อนแสงนะครับ ทำไงจะมองเห็นนะ ประมาณนี้นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ 0.0 นะครับปกติมันต้องเปิดนะถ้าผมเร่งเครื่องอ่ะ นี่ไม่ขึ้นเลย แต่กระแสโวลต์วิ่งไม่หยุดนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ อาจจะต้องแก้ไขซอฟต์แวร์ใหม่หรืออัปเดตใหม่นะครับ เอาเป็นว่ามันอ่านโค้ดได้อ่านรหัสผิดพลาดได้นะครับเป็นโค้ดออกมาให้เราดูก็พอเข้าใจแล้วนะครับ ออกครับ ก็ CB 150R ก็ถูกแล้วไง ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะดับเครื่อง แล้วก็ รีเซ็ต เปิดกุญแจใหม่ก่อนนะครับ นี่เป็นกล่องตัวใหม่ผมเองก็ยังไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่นะครับ มี serial key ด้วยเห็นไหม นี่ serial number serial key serial number นะครับ เป็นรุ่นอะไรเนี่ย TA21A0 Q60568 API Smart Gear นะครับ ฟังก์ชันการทำงาน เข้าไปดูหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร ทดสอบคอยจุดระเบิดทดสอบหัวฉีดน้ำมันทดสอบรีเลย์ทดสอบโซลินอยด์ ทดสอบคอยจุดระเบิด ผมใส่หัวเทียนเข้าไปแล้วหลังไม่ต้องทดสอบไปละนะครับ <laughs> มันสตาร์ทติดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้คันอื่นแล้วกัน คันอื่นที่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะลองมาใช้ดูใหม่นะฮะ ออกไปก่อน การวินิจฉัยเครื่องยนต์ เฮ้ยHonda CB 150 R CB 150ผมจะรีเซ็ตแล้วนะครับต่อไป รีเซ็ต ใช่หรือไม่ใช่ เลือกใช่โอเค กำลังลบ รหัส ผิดปกติ ผมต้องไปหาความรู้เพิ่มนะครับ เกี่ยวกับ เวอร์ชั่นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเวอร์ชัน5ไปแล้วมั้ง56นะครับ ผมไม่รู้ว่า เขายังมีการเซตโหมดอยู่หรือเปล่านะครับเซตโหมดหนึ่งนะ เข้าไปดูแสดงผลพารามิเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้ามันใช้ได้มันต้องบอกว่าโหมดอะไรนะครับ next ถัดไป ไม่มีบอกโหมดนะครับอาจจะเป็นเพราะ เขาตัดการเซตโหมดออกก็ได้นะครับผมต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็น คันแรกในรุ่นนี้ที่ผมได้ทดลองทำนะครับ โอเค ผมรีเซ็ตการทำงาน รีเซ็ตรหัสผิดพลาดไปทั้งหมดแล้วนะครับ เข้าไปดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับว่า มันลบแล้วจริงหรือไม่นะครับ รหัสความผิดปกติ ความผิดปกติ ไม่พบโค้ดข้อมูลนะครับโอเค ออกเลยครับ ข้อมูลระบบ ดูสิไอโควิดฟังก์ชันมันคืออะไร Auto on Auto Setup Manual ไม่เอาไม่ยุ่งดีกว่า ก็กินเวลามาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ อุปกรณ์กลับเข้าที่เดิมนะครับขอย้ำนะครับ ไอตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับให้อยู่ลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ตัวหนังสือ up จะอยู่ด้านล่างของตัวลูกศรนะครับ ถ้าใส่ ลูกศรหันลงล่างแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์จะดับนะครับ ต้องให้ลูกศรหันขึ้นด้านบนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะฮะเดี๋ยวประกอบเสร็จจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ สำเร็จแล้วนะครับสำหรับการ ซ่อมรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็5 โมงกว่านะครับเมื่อกี้ฝน ตกหนักมากนะครับ ว่าจะถ่ายตอนประกอบด้วยก็ไม่ไหวนะครับฟ้าแรงมาก อีกอย่างก็ถ่ายจากโทรศัพท์ด้วยนะครับเดี๋ยวเปียกน้ำ พังนะ สตาร์ทดูครับหลังจากประกอบเสร็จแล้ว สตาร์ทติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ติดได้นะ อ้าวไปโดน off run นะครับโทษที เอาใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ทดลองการขับขี่ดูนะครับ เป็นยังไง นะฮะ แต่โอเคแล้วล่ะครับบิดได้ขนาดนี้แล้ว แต่ถนนลื่นมาก ขี่เร็วก็ไม่ได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบ นะฮะจบการค้นหา จบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยนะฮะแต่ต้องมีเครื่องมือในการตรวจเช็คด้วยนะครับ เพราะรถรุ่นใหม่นะฮะ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวรอ ตามดูด้วยนะครับ ก็นานเป็นเดือนแล้วที่ผมไม่ได้อัพลงนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ